ขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรแห่งเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านที่ใหญ่ที่สุดตู้โชว์ตัวนี้นะครับ
โอ้
เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเข้ามาทั้งหลังอย่างนี้เลยไม่มีการถอดประกอบ
ครับ
อันนี้จะเหมือนที่นั่งบนเครื่องบินระดับ First Class นะครับ อันนี้เป็นไม้จากเรือประมงของอเมริกาที่เขาปลดระวางแล้ว เป็นสินค้าหายากในเมืองไทยไม่มีที่ไหน อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นผ้าลายหนัง ลูกค้านั่งปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าเย็นสบายนุ่มแล้วก็ไม่อมฝุ่น
อืม <laughs> ชอบอันเนี้ยสบาย
หลับสบายใช่ไหมฮะ
คุณผู้ชมครับ PK First Class ของเราในวันนี้นะ ผมจะพาคุณเนี่ยมาช้อปปิ้ง วันนี้เราจะมาเลือกเฟอร์นิเจอร์กัน ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบในการแต่งบ้านแต่งคอนโด และไม่ว่าคอนโดหรือบ้านที่ไหนที่มีอ่ะถูกตกแต่งไม่ใช่ด้วยดีไซเนอร์ แต่ด้วยสมองด้วยความคิดและความสามารถของตัวเอง แต่งมาแล้วไม่ลงตัวสั้น <laughs> เพิ่งกลับมาจากเยอรมัน แล้วพอเราไปเที่ยวเยอรมันปั๊บมามันก็ทำให้เราคิดถึงบ้านที่นิวยอร์กใช่ไหมแล้วเราก็เลยคิดว่าเออทำไมเราไม่แต่งคอนโดเราให้มันมีคอนเซปต์เหมือนกับ Import จากเมืองนิวยอร์กขึ้นมาเราก็คิดว่าเอ๊ะที่หนึ่งที่มีเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้คือ ChicRepublic เฟอร์นิเจอร์ของเขาถูกสร้างมาเพื่อใช้งานและเพื่อทน เพราะฉะนั้นนอกจากมันจะสวยแล้วมันยังอยู่ได้นานอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่นี่แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนที่ถูกใจคุณ และมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนที่ถูกใจคนอย่างผมบ้าง และในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับ ChicRepublic รามอินทราหนึ่งร้อยเจ็ด ไม่ใช่ตรงเลียบทางด่วนนะ เพราะเมื่อกี้ไปผิดมาแล้วเราไปดูกันนะครับว่ามีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนบ้างที่จะเลือกได้ที่ ChicRepublic ครับ ย้ำอีกทีนี่คือสาขาใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่ารามอินทราหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองนะเอาละครับตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้บริหารแล้วนะต้องบอกนะครับว่าถ้าขาดเขาเนี่ยผมเดินหลงสเปะสปะแน่นอนเลยพี่วินสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพีเคขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรแห่งเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านที่ใหญ่ที่สุด
โอ้
ChicRepublic เป็น home fashion store
อืม
ที่มีการตกแต่งแล้วก็สร้าง inspiration ให้กับผู้ที่เข้ามาเยือนที่ ChicRepublic เนี่ยตอนนี้มีหลายสาขา
มีรามอินทราหนึ่งร้อยเจ็ด
รามอินทรานะครับประดิษฐ์มนูธรรมบางนา
อ่า ครับ
ราชพฤกษ์พัทยา
เราไปดูกันดีกว่าครับไป
อันนี้เป็นสไตล์แรกก็เป็น modern luxury
อืม
ถ้าต้องการความหรูหราสง่างาม สินค้าของเราตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่ม high-end ชุดแรกเนี่ยจะเป็น velvet เป็นกำมะหยี่ สีน้ำทะเล midnight blue นั่งและเท่มากรับเลยไหมครับชุดนี้
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นครับสี Midnight Blue ตัดกับนี่มันโครเมียมทอง
<laughs> ครับ ตัวนี้ตัว rose gold เป็นสแตนเลส
โอออฟ
สามศูนย์สี่
ครับผม
ชุบด้วยกระแสไฟฟ้า มันเป็นงานเดียวกันกับการทำจิวเวลรี่
อืม
ผ้าพวกนี้เป็นผ้า velvet ที่มีความแข็งแรงทนทานผ่านการทดสอบ แรงเสียดทาน การกระตุกของเส้นใย แล้วก็แสงสปอตไลท์ส่อง ตัวนี้เป็นสไตล์ modern นะครับ แต่มีกลิ่นอายของสไตล์วินเทจ เป็นแบบดึงดุม
มันนุ่มมันสบายผิวสัมผัสมันดีแล้วมันดูมันดู luxury อะครับตัวนี้ import เข้ามา
Import เข้ามาครับ โครงสร้างแข็งแรง ชุดโต๊ะทานข้าวนะครับ อันนี้เป็น Engineering Marble ก็คือเป็นหิน ปิดฟิล์ม เคลือบด้วยโพลียูรีเทน ป้องกันรอยขีดข่วน ป้องกันความร้อนได้ระดับหนึ่ง มีความสวยงาม นั่งได้ถึง แปด ท่านนะครับ
ตัวนี้ผมว่านะสำหรับคนที่คนในครอบครัวอย่างน้อย สี่ ห้า หก คนโต๊ะเนี่ย สวยงามและพอดีเลยอะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ต้องขออนุญาตอธิบายนะครับ เพราะว่าเป็นผ้าลายหนัง
อืม
ลูกค้านั่งปุ๊บจะมีความรู้สึกว่าเย็นสบายนุ่มแล้วก็ไม่อมฝุ่น
อืม
เวลาน้ำหกใส่ก็จะเป็นเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวทำความสะอาดง่าย ลูกค้าที่เป็นภูมิแพ้จะนิยมใช้สินค้ารุ่นนี้
<laughs> ชอบอันเนี้ยสบาย
หลับสบายใช่ไหมฮะ ในบ้านก็ต้องมีเตียง อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่หรือว่าเวเวตเวลานั่งพิงแล้วมันเกิดความนุ่มสบาย รุ่นนี้ก็จะเก๋ตรงที่ว่าส่วนใหญ่เตียงเนี่ยจะเป็น headboard ที่แบบเรียบๆ แต่ตรงนี้เขามีปีกด้านข้างด้วย
อืม
ข้างล่างเป็นไม้สแลกกระดูกงู กระจายน้ำหนักได้ดี ที่นอนก็จะไม่มีความร้อนด้วย
อืม ตรงนี้คือโซนอะไรครับ
ครับ โซนวินเทจเป็นสไตล์วินเทจฝรั่งเศสนะครับ วินเทจของฝรั่งเศสเนี่ยที่ชิคเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่จัดจำหน่ายเป็น original vintage ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ไม้ที่คุณ พี เค เห็นเนี่ยทั้งหมดที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
จะเป็นไม้ป่าปลูกนะครับ จะได้รับไป cer จาก ที โฟร์ ที เมื่อปลูกป่าทดแทนแล้วถึงจะมีสิทธิ์ที่จะตัดไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ได้
ต้นไม้ไหนที่เขาตัดปั๊บเอามาทำเฟอร์นิเจอร์เขาปลูกใหม่ทันที
ปลูกทดแทน สีที่ใช้ก็เป็นสีผสมน้ำ
ครับผม
ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม งานทั้งหมดก็เป็นงานทำมือ
อืม
หัวเตียงรุ่นนี้ก็จะเป็นหวายนะครับ ทั้งหัวเตียงและปลายเตียง
อืม
หวายแท้ ตู้โชว์ตัวนี้นะครับ เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเข้ามาทั้งหลังอย่างนี้เลยไม่มีการถอดประกอบ
ครับ
ก็มีความเก๋เท่ของเขาก็คือมือจับทุกตัวจะเป็นทองเหลืองหล่อ
อืม อืม มันเหมือนกับว่าลูกค้าคนไทยที่แบบไปโตโตที่ฝรั่งเศสสมัยก่อนโตยุโรปสมัยก่อนเงี้ย
ใช่ เป็นลูกค้าที่จะมาบอกเองว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ทางยุโรป
ใช่ใช่ใช่
แล้วมาเจออย่างนี้เขารู้สึกว่าประทับใจ
ใช่ ครับผม
ไม่ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปสั่งนะครับ เรามีมาจัดจำหน่ายที่เมืองไทย วันนี้เปิดสักกี่ออเดอร์ดีครับ
โอ้ ยคุณวินนี่กำลังจะขึ้นชั้นสองอะแต่ตรงเนี้ยมีดอกไม้สวยเยอะเลยเนาะ
ครับ ครับ ของเรามีรับจัดตกแต่งสวนในแนวตั้งด้วย แล้วก็จะมีดีไซเนอร์ออกไปวัดพื้นที่แล้วก็บริการถึงที่ อันนี้จะเป็นโซนของ RinaHey นะครับ
สำหรับคอนโดเหรอครับ
คอนโด
อ๋อ
หรือเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมที่มีพื้นที่จำกัด เพียงพื้นที่ไม่กี่ตารางเมตร เราก็สามารถเนรมิตขึ้นมาเป็นห้องรับแขก หรือว่าเป็นห้องทำงานได้หมด อันนี้เป็นโซน recliner เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกครอบครัว
อืม
นั่งได้ รับแขกได้ นอนได้ และปรับไฟฟ้านะครับ ด้านข้าง เพียงปลายนิ้วสัมผัส อันนี้จะเหมือนที่นั่งบนเครื่องบินระดับ First Class นะครับ
ตัวนี้หนังแท้ด้วยนุ่มด้วย
หนังแท้ครับ เชิญนอนได้เลยครับ เดี๋ยวนำไปส่งที่บ้าน
ขายของอีกแล้วอืม
เดี๋ยวเราจะพาคุณ พี เค ไปชมสินค้าสไตล์อเมริกัน
ครับ
จะเป็นแบรนด์ของ Ashley และที่ชิคเนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายทุกคอลเลกชันเลย เราได้ license จาก Ashley โดยตรง
โอเคครับ
อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ จะมีไซส์ขนาดใหญ่ดูที่ขา เป็นไม้กลมกลึงขาไม้กลมกลึง
อืม
นั่งแล้วจะจะรู้สึกว่ามันนุ่ม
เออ
เพราะว่าเอกลักษณ์ของ Ashley เนี่ยเขามีเส้นใยที่เป็นพิเศษก็คือเมื่อกดไปมันเหมือนมีสปริงในตัว
อ่าใช่ใช่
นุ่มและเด้ง ขออนุญาตแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าหายาก มีจำหน่ายที่ชิคเท่านั้นในเมืองไทยไม่มีที่ไหน เป็นไม้จากเรือประมงของอเมริกาที่เขาปลดระวางแล้ว
อ
ไม้จากท้องเรือที่เก่าๆ
ืม
สามสิบสี่สิบ ปีเรือที่ปลดระวางแล้ว ทางแอชลีย์เขามองเห็นถึงว่าพวกนี้เป็นไม้ที่สามารถนำมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นการ
อืม
recycle wood นะครับ ไม้ตัวนี้คุณสมบัติก็คือมันโดนน้ำโดนแดดมานานละ มันจะไม่ยืดไม่หดตัว เวลาเอามาต่อรวมกันเหมือนจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะเกิดมิติ มันเป็นงานศิลปะชั้นสูง ร่องรอยของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นรอยน็อตรอยตะปูพวกนี้มันเป็นเสน่ห์ แล้วเวลาผิวสัมผัส มันได้ texture ของความเป็นไม้
อืม
อันนี้เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งของ Ashley นะครับเขามีกลิ่นอายของโรงงานอุตสาหกรรมเก่าๆ
อืม
การตกแต่งเนี่ยจะเป็นสีโทนเข้มแล้วก็เป็นกลิ่นอายของอเมริกันแบบดั้งเดิม
ครับ สมมุติถ้าผมมีคอนโด
ครับ
หรือว่าสมมติผมมีพื้นที่บ้าน ผมเอาไม้ทางชิคเนี่ยลงดีไซน์ได้ไหมครับว่าอยากได้ Ashley ห้องนี้ หรือว่า recliner อย่างนี้
ได้ครับ เพียงแต่เอาแบบของที่บ้านที่มีกำหนดว่าตรงนี้กว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่
ครับ
ทางนี้จะมีดีไซเนอร์ที่ออกแบบโดยใช้ สาม ดี และหยิบโซฟาโต๊ะตู้มาใส่ในระบบให้คุณ
อืม เอามาใส่ได้เลย
พี เค เห็นว่าเมื่อบ้านเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าไม่มีไซส์ของขนาดบ้าน
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่ออกไปวัดพื้นที่นะครับ
อืม
วัดแล้วก็นั่งคุยกับลูกค้าว่าชอบสินค้าสไตล์ไหน
ครับ
ก็จะเอาสินค้าสไตล์นั้นมาใส่ให้ จนกว่าลูกค้าจะถูกใจแล้วก็นำส่งมอบ ค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาท ถ้าคุณลูกค้าซื้อสินค้ากับเรา หนึ่งพัน ก็จะถูกกลับไปเป็นค่าสินค้าเป็นส่วนลดในตัวสินค้า
ไปเป็นเครดิตใช่ไหมเนี่ยผมว่าผมว่าตรงนี้ตอบโจทย์ลูกค้าสมัยใหม่มาก
ถ้าคุณลูกค้าติดภารกิจไม่สามารถมาได้ เข้าไปที่เว็บไซต์มีรายละเอียดมีตัวสินค้าให้หมดเลย
เข้าไปที่ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ชิครีพับลิกไทย ที เอช เอ ไอ ดอท คอม นั่นเองครับ คุณวินขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลย
ยินดีครับยินดีให้บริการ ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือคุณดิวทีมดีไซเนอร์ของ Chic Republic นั่นเอง สมมุติว่าผมมีมีแปลนห้องมาเอาไหมคุณดิวแล้วคุณดิวทำไงต่อ
ค่ะ เบื้องต้นก็จะทำการวางแผนให้ลูกค้าในโปรแกรมก่อนนะคะ
อืม
พอเราวางเสร็จปุ๊บบิวก็จะทำการจัดสรรพื้นที่ให้ลูกค้า แล้วก็บิวจะนำโมเดลทั้งหมดอะค่ะ มาทำเป็น Presentation ให้ลูกค้าดูว่า พอมันจัดวางพื้นที่แล้วมัน match กันได้ประมาณนี้
อืม ใช้เวลาประมาณนานเท่าไหร่
ห้าวันถึงเจ็ดวันก็
อ๋อโอเค สมมุติว่าห้องมันเสร็จแล้ว เหลือแต่แค่เฟอร์นิเจอร์ไปลง คุยกับคุณดิวเสร็จปั๊บ ห้าถึงเจ็ด วันก็สามารถ move in ได้
ใช่ค่ะ
โอ้โห นุชตัวนี้ นุชตัวนี้ที่ผมเลือกจับไปเนี่ยนะครับ จะไปแต่งห้องขนาดประมาณ สามสิบสอง ตารางเมตร เป็นห้องทานข้าว ห้องรับแขก บอกโจทย์ไปกับดีไซเนอร์ของทาง Chic Republic แค่นี้เลยครับ เขาก็ข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยทำแบบจากเฟอร์นิเจอร์ที่ผมชอบ อันเนี้ยห้องรับแขก โซฟาตัวเนี้ยจากแสนกว่าลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดหมื่น เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขนเป็ดด้วย ส่วนในห้องกินข้าว bar chair ตัวละเกือบ หกพัน เอง ห้องเนี้ยไม่เกินแสนอีกด้วย และนี่คือห้องนั่งเล่นใหม่ของผมครับ จบในงบไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาท ได้แบบนี้เลย คุณไม่จำเป็นเลยต้องไปจ่ายแพงทุกครั้งเลยนะ เน้นคุณภาพคุ้มจ่ายเป็นพอ Living is not just to live but to live fashionably ให้การใช้ชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่การอยู่อาศัย แต่ต้องอยู่อย่างมีสไตล์ เพื่อตอกย้ำความมีตัวตนที่แตกต่าง เปิดใจให้กับ ChicRepublic มี ห้า สาขาด้วยกันแต่ผมว่าที่เนี่ย เดินสบายโปร่งโล่งแล้วก็ชิลที่สุดแล้วนะ คราวหน้าจะไปไหนบอกได้เลยว่าเสียตังค์แน่นอน สนุกแน่ๆแล้วเจอกันครับ